สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเก่ง FN ออโต้ค่ะ ไม่เจอหน้าผมนานนะได้ยินแต่เสียง วันนี้รีวิวทีเดียว 2 คันรวดๆเลย ลูกค้านะครับมาติดตั้ง 2 คัน คันแรกเป็นรถญี่ปุ่นก่อน โตโยต้า ยาริส และคันที่ 2 นู่นเลยครับเบนซ์นะ E 250 นะครับตัวคูเป้ติดตั้งวันนี้ก็คือพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ ทั้ง 2 คันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทำความสะอาดดูดฝุ่นก่อน เดี๋ยวเรามาชมกันต่อว่า รถ2คันนี้เลือกเป็นพรมสีอะไร แล้วก็ติดตั้งออกมาจะสวยงามขนาดไหนกัน โอเคครับ มาโอเคครับ อย่างที่บอกวันนี้รีวิวพร้อมกันทีเดียว2คันเลยรัวๆนะครับ มาเราเริ่มจากคันแรกก่อนนะครับ คันนี้เบนซ์นะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้คือจะเป็นเบนซ์ E 250นะครับคูเป้ นะครับ ด้านหลังนี่แผ่นใหญ่ๆเต็มๆนะครับพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ สีดำเดินด้ายแดงนะครับคันนี้ ที่เลือกติดตั้ง นะครับ ในส่วนของแถวที่2นะครับ ในส่วนของคูป นะครับ นี่นะฮะผืนใหญ่ผืนเดียวเลยเต็มๆเลยนะ ปิดยันรองน่องเลยนะ ตัดเย็บเป็นชิ้นเดียวกันหัวหมุดล็อก แน่สนิทพร้อมออปชั่นเสริมพรมวางเท้าลายกุชชี่สีน้ำตาล สวยๆเลยนะครับ นี่ เต็มๆเลยนะครับ สวยๆเลย นะโอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ เบาะนะครับ ฝั่งคนนั่งด้านข้าง นะครับ นี่ สังเกตนะครับว่า ในส่วนของที่เป็น ตะกร้าเนี่ยก็คือยังมีเหมือนเดิมเลย นะครับ มีว้าวช่องไว้ให้การขึ้นขอบขึ้นข้างนี่นะครับ เห็นนะฮะลิ้นตัวนี้สอดอยู่ นะครับตัวนี้นะฮะก็คือจะสอดเข้าไปเนี่ย แค่นี้เอง แนบสนิท นะครับ ข้างในนี่ลึกสุดซอย นะครับ สวยๆเลยนะกับกุชชี่สีนี้โอเคเดี๋ยวข้ามไปดูอีกฝั่งครับ นี่นะครับ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านหลังคนขับ เห็นกันอยู่นะครับ สวยๆ ใหญ่ๆเต็มๆนะฮะฝั่งคนขับ ก็จะมีในส่วนของนี่ฮะ วางเท้ากันลื่นด้วยนะครับ นี่นะฮะขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆสวยๆ นะสำหรับรถเบนซ์นะครับ E250 Coupe คันนี้ นะครับ จบหล่อๆสวยๆสปอร์ตสปอร์ตเหมาะกับรถจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันต่ออีกคันหนึ่งนะครับใน โตโยต้า ยาริส โอเคครับมาครับต่อกันอีกคันหนึ่งนะฮะ เป็น โตโยต้า ยาริส นะนี่นะครับในส่วนของด้านท้ายนี่แผ่นปิดพับเบาะหลังใหญ่ๆเต็มๆเช่นเดียวกันคันนี้เลือกมาก็เป็นสีดำเดินด้ายแดงเช่นกัน นะครับแล้วก็ มีออปชั่นเสริมพรมวางเท้าลายกุชชี่สีน้ำตาลเช่นกันแหนมานะฮะ รถรุ่นคนละรุ่น นะครับแต่ความสวยความงามนี่ไม่แตกต่างกันเลยนะได้ความพรีเมียมเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผืนกลางเนี่ยเย็บเป็นชิ้นเดียวกันใหญ่ๆเต็มๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ฝั่งคนนั่งข้าง นะครับขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆนะฮะเต็มข้อเต็มกันไปเลยนะข้างในนี่ลึกสุดซอย นะครับสวยๆ นะฮะเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับนี่นะครับ นอกจากว่าจะ การด้านนี้แล้วนะก็จะมีรองนุ่มรองน่องอย่างที่เห็นนะครับมาเหมือนกันนะมาครบๆเหมือนกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของ ฝั่งคนขับเช่นเดียวกัน ย้ำอีกครั้งนะครับพรม QJ ทำจากหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่าย นะครับสวยๆอย่างนี้ เห็นแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าทั้งญี่ปุ่นยุโรป เรามีรองรับกันหมดเพราะเราเจ้าใหญ่เจ้าเดียวจริงๆเต็มๆนี่นะครับหน้าร้าน FN Auto Car เราอยู่ที่โลตัสพัทมอลบางใหญ่นะครับร้านสาขาใหญ่เราถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้รายละเอียดเราจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกโอเคครับขอบคุณครับ